ไม่ได้ใช้เผาคือกระแสไฟจะแรงเลยปูดต่อเนื่องเลยตอนนี้ความถี่ไปปุ๊บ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  ความถี่สูง ตัวนี้ความถี่ต่ำก็คือปื้อปื้อปื้อเราสามารถปรับ เก็บให้มันถี่ให้มันห่างนะ
เราไว้กลางๆก็ได้ใช่ไหม
แล้วแต่งานเลยเดี๋ยวค่อยเชื่อมดูความต่างของมัน สองทีสองทีคือกดปล่อยดับ
นี้
สี่ทีคือ auto กดครั้งหนึ่งปล่อยสวิตช์มันจะเดินยาวเราจะหยุดเราย้ำอีกทีนึง ตัวนี้จะเป็น special สี่ทีก็คือเหมือนว่า เราต้องยกหัวลอยออกเราก็จะกดมันไม่ดับเราต้องยกออกปึ๊ดออก ก็แล้วแต่งานตัวนี้ แล้วก็ volume volume ตัวนี้สตาร์ทจะใช้กับ 4T เนี่ย เวลา เราปรับเนี่ย เวลาเชื่อมมันถึงจะปรับ